เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บแบบสดๆร้อนๆนั่นก็คือในรายของทางเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์เด็กปั้นของเรานั่นเอง หลังจากเข้ามาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าไปตั้งแต่เกมที่เจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์และเพิ่งจะกลับมาลงสนามได้เป็นตัวสำรองในเกมกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้โจนส์ได้ยอมรับว่าในช่วงที่เขาได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถที่จะลงสนามช่วยเหลือทีมได้นั้นมันเป็นช่วงที่เขาทำใจได้ยากแต่เมื่อเขากลับมาลงสนามได้อีกครั้งเจ้าตัวก็ได้ตั้งมั่นถึงการจะช่วยเหลือให้ทีมของทางเยอร์เกนคล็อปป์กวาดแชมป์ที่เหลืออยู่อีก2รายการไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เรารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางและแชมป์ยูโรปาลีกที่เรากรุยทางผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปแล้วหลังจากได้แชมป์คาราบาวคัพมาก่อนหน้านี้ ด้วยความสัตย์จริงเลยนะสำหรับตัวของผมเองแล้วมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ผสมปนเปกันไปหมดในช่วงที่ผมได้รับบาดเจ็บอยู่โจนส์กล่าว แน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากผมกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีและได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง ผมได้ลงเล่นเกมแล้วเกมเล่าแต่ก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไป นี่คือส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอลแล้วมันก็ทำให้ผมต้องหายหน้าจากทีมของเราไปพักหนึ่งเลยแต่แม้ว่าผมจะทำได้แค่นั่งดูเพื่อนร่วมทีมอยู่ที่ข้างสนามแต่พวกเขาก็สามารถเดินหน้าคว้าชัยชนะให้กับทีมของเรามาได้อย่างต่อเนื่อง ทีมของเรากำลังทำผลงานได้ดีและได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการในตอนนี้ผมกลับมาแล้วเราอาจจะตกรอบ FA คัพไปแต่เราก็ได้แชมป์คาราบาวคัพกลับมา1รายการ แถมในตอนนี้เรายังเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกมันอาจจะเป็นเรื่องยากแต่ผมก็กลับมาพร้อมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าผมก็แค่ต้องการกลับมาสู่ทีมของเราและพยายามจะช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราซึ่งมีโปรแกรมสำคัญต้องยกพลบุกไปเยือนถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับศึกแดงเดือดของพรีเมียร์ลีกในคืนวันพรุ่งนี้ ซึ่งล่าสุดทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปะกลังระดับตำนานของพวกเขาก็ออกมาเตือนต้นสังกัดเก่าเลยว่าอย่าหวังที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางลิเวอร์พูลได้เหมือนในเกมการแข่งขันนัดที่แล้วในศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศและหากไม่มีการให้ใครมาแบ่งเบาภาระของทางคอบบี้ไมนูมิดฟิลด์อนาคตไกลก็เตรียมน้ำตาตกในในการเผชิญหน้ากับทีมของทางเยอร์เกนคล็อปป์ได้เลย คุณลองดูทางคอบบี้ไมนูนะทุกคนต่างก็ออกมากล่าวคำชื่นชมต่อตัวของเขา นั่นคือสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับมันแล้วเฟอร์ดินานด์กล่าว นับตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเราในฤดูกาลนี้เขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแถมยังเป็นคนที่มีความคงเส้นคงวาเสียด้วย แต่ผมกลับไม่เห็นใครเลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งพยายามจะออกมาปกป้องเขาสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องเตรียมคนให้คอยอยู่เคียงข้างเขาไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำหน้าที่อยู่แค่ตัวคนเดียวที่กลางสนาม มันมีกี่เกมกันแล้วนะที่ไมนูต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งของเขาโดยลำพังลองจินตนาการดูว่าหากเขาถูกปล่อยโดดเดี่ยวอยู่ในแผงมิดฟิลด์แบบนั้นมันย่อมที่จะทำให้เกิดพื้นที่ว่างมากมายในแดนกลาง อันที่จริงแล้วยูไนเต็ดก็มีนักเตะที่มีอายุมากกว่าและมีประสบการณ์อยู่หลายต่อหลายคนดังนั้นสิ่งที่โค้ชต้องทำก็คือการกำชับบรรดานักเตะเหล่านั้นให้คอยกระชับพื้นที่และช่วยเหลือทางไมนูด้วยอีกแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณต้องมาเผชิญหน้ากับสโมสรอย่างทางลิเวอร์พูลซึ่งพวกเขาพร้อมที่จะลงโทษคุณได้อยู่ตลอดหากพวกเขาไม่ทำเช่นนั้นก็เตรียมเจอกับหายนะได้เลยมันจะไม่เหมือนกับเกมนัดที่แล้วหรอกนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวทางรูเบน อโมริมนายใหญ่มากฝีมือของทางสปอร์ติ้งลิสบอนมาทำหน้าที่ต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปในการแข่งขันฤดูกาลหน้ากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้ทางเปโดเซพูเวดานักข่าวคนดังจากแดนฝอยทองก็ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลของเราต้องการจะเร่งรัดในการปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ล่าสุดนักข่าวก็ได้นำเอาเรื่องดังกล่าวไปยิงคำถามใส่ตัวของทางนายใหญ่วัย 39 ปีและเขาก็ได้ยอมรับกลับมาแบบตรงๆเลยว่าเขาคงจะทำไม่ได้เหมือนกับทางชาบี้อรองโซที่ออกมาประกาศอนาคตของตัวเองและเป็นการผูกมัดว่าจะอยู่กับทางไบเออร์หรือเวอร์คูเซนต่อไป แต่สำหรับตัวของทางอาโมริมแล้วเขากลับเลือกที่จะเปิดกว้างสำหรับทุกทางเลือกของเขาท่ามกลางกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายไปพรีเมียร์ลีก ผมไม่สามารถการันตีได้ว่าผมจะอยู่กับทาง Sporting Lisbon ต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้า อโมริมกล่าว ผมเองคงจะออกมายืนยันเหมือนที่ทางชาบี้ อลองโซทำไปก่อนหน้านี้ไม่ได้หรอกนะ Sporting Lisbon จะดูแลอนาคตของพวกเขาเอง ส่วนตัวของผมนั้นผมยังไม่ได้ตัดสินใจ และผมก็ไม่อยากจะให้คำพูดของผมมาผูกมัดตัวเองด้วย เพราะมันจะทำให้ผมไม่สามารถหันหลังกลับได้ เรามีความชัดเจนมากๆมาตั้งแต่ต้น ว่าเราต้องการจะช่วยให้ทาง Sporting Lisbon คว้าแชมป์ให้ได้เสียก่อน ผมคิดว่ามันสำคัญที่จะต้องบอกกับบรรดานักเตะว่าเราจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้สถานเดียว เรายังมีเวลาอีกมากให้มาหารือเกี่ยวกับอนาคตของผม เราจะทำเช่นนั้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นในตอนนี้เราขอโฟกัสไปที่การคว้าแชมป์แล้วมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับว่าที่ผู้จัดการทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อหมีจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเรา อย่างทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง หลังจากเขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี 2025 แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพีทโอรุกูรูฟุตบอลคนดังก็ออกมายืนยันว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเรากำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเป็นสัญญาฉบับใหม่มูลค่ามหาศาลที่จะทำให้ทางเทรนต์ได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและยื่นให้ตัวของเขารับเอาไว้พิจารณา มันมีกระแสข่าวออกมาบ้างแล้วว่าเรอัลมาดริดให้ความสนใจในตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เช่นเดียวกันกับในลายของทางลีสเจมส์นะ เพราะพวกเขากำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่อยู่ โอรุกล่าว แต่สำหรับตัวของทางเทรนต์เองแล้ว เขาไม่ได้มีความตั้งใจใดๆ ที่อยากจะย้ายออกจากสโมสรไปในช่วงเร็วๆนี้ เขาเป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลและถูกวางตัวให้เป็นว่าที่กัปตันทีมคนต่อไปเมื่อถึงตอนที่ทางเวอร์กิลฟานไดค์ตัดสินใจแขวนสตั๊ดหรือย้ายทีมออกไป นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็ก เขารักสโมสรแห่งนี้ ดังนั้นมันจะมีการเจรจากันตั้งแต่ตอนนี้ไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ ครั้นเมื่อลิเวอร์พูลมีความชัดเจนในเรื่องของผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขา ประกอบกับการที่ได้ทางริชาร์ด ฮิวจ์และไมเคิล เอ็ดเวิร์ดมาช่วยในเรื่องของฝ่ายบริหาร มันจะทำให้การพูดคุยกันมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้น และตัวของเทรนต์เองก็จะได้รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่มูลค่ามหาศาลเพื่อให้เขาอยู่ที่แอนฟิลด์ต่อไป เรากลับมาดูกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวเกี่ยวกับอนาคตของทางเยอร์เกนคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะวางมือจากการคุมทีมลิเวอร์พูลของเราไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ทั้งๆที่เจ้าตัวเองก็ยังคงเหลือสัญญาผูกมัดเขาในทีมแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งช่วงเดือนมิถุนายนของปี 2026ล่าสุดทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic สำนักข่าวชื่อดังของเกาะอังกฤษก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจเลือกช่วงเวลาที่จะออกมาประกาศอนาคตของเขากลางซีซั่นเช่นนั้นเพราะตัวของคล็อปเองก็หวังจะใช้ผลในด้านจิตวิทยาให้กับนักเตะภายในทีมรวมใจกันคว้าแชมป์ส่งท้ายให้กับเขา นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมด้วยว่าจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือมากกว่าแค่ถ้วยคาราบาวคัพที่ทำสำเร็จไปแล้วก่อนหน้านี้ ปกติแล้วเรามักจะไม่ค่อยได้เห็นทางเยอร์เก้นคล็อปเลือกใช้โทนเสียงแบบนี้ในงานแถลงข่าวนะออนสตีนกล่าว แต่เขาเป็นคนที่มี character ที่ยิ่งใหญ่และคำพูดของเขามันก็ทรงพลังมากๆเสียด้วย เขาใช้เรื่องการประกาศอำลาสโมสรในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้มาเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับนักเตะทีมงานสตาฟโค้ชและแฟนบอลทั้งหมดมันแสดงออกมาให้เห็นจากการที่พวกเขายังคงมีลุ้นแชมป์ทั้งที่เจอวิกฤตอาการบาดเจ็บตามเล่นงานและต้องดันนักเตะดาวรุ่งมากมายขึ้นมาช่วยเหลือทีมชุดใหญ่ คุณคงจะไม่กล้าแทงสวนว่าคล็อปจะไม่ได้แชมป์ติดไม้ติดมือเพิ่มเติมอีกแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ตัวของคล็อปเองมีความมั่นใจเลยว่าเขาจะสามารถนำทีมของเขาคว้าแชมป์มาได้อีกมากมายก่อนจะปิดฉากกับทางลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ